เรื่องมาตุฆาตป้าแก้วบาปหนัก เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่คุณตูนยังเป็นเด็กวัดอยู่ โดยพ่อแม่ของคุณตูนพาไปฝากพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ตาบอดทั้งสองข้าง ตอนบิณฑบาตตอนเช้า คุณตูนและเพื่อนที่เป็นเด็กวัดอีกคนที่ชื่อว่าจอร์จก็จะพายเรือพาพระอาจารย์ไปบิณฑบาตทุกวัน โดยจะมีบ้านที่จะคอยใส่บาตรพระอาจารย์อยู่ 5-6 หลัง และก็มีบ้านหลังหนึ่งเป็นครอบครัวสองแม่ลูก แม่ชื่อว่ายายศรี มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่าป้าแก้ว แต่ว่าทั้งยายศรีและป้าแก้วจะชอบทะเลาะกัน มีปากเสียงกันบ่อย เพราะว่าป้าแก้วจะเป็นคนชอบเที่ยวและรักสนุก ป้าแก้วอายุประมาณ 38-39 ปี แต่ว่าป้าแก้วจะทำตัวเป็นสาวหลั่นล้า และเปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆ จนทำให้ยายศรีเอือมระอา พอมีงานวัด ป้าแก้วก็จะไปงานวัด แต่จะแต่งตัวไม่ค่อยสำรวมเท่าไหร่ เว้านู่นเว้านี่ ต่อหน้าคนก็ชมกันเป็นแถว แต่ว่าลับหลัง คนก็ด่าถึงแม่ว่าแม่ไม่สั่งสอน เข้าวัดเข้าวาทำไมแต่งตัวแบบนี้ ผ่านไป2 เดือน ยายศรีกินยาเบื่อหนูตาย ตอนนั้นยายศรีก็มีโรงงานผลิตกะปิของตัวเอง ฐานะค่อนข้างดี และมีข่าวซุบซิบกันประมาณว่า เป็นไปได้หรอที่จะฆ่าตัวตาย อีกกระแสก็ว่ากันว่า อีแก้วนั่นแหละที่วางยาฆ่าแม่มัน แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับป้าแก้ว หลังจากนั้นโรงงานกะปิก็ยกให้ป้าแก้วเป็นคนบริหาร อยู่ไป 8-9 เดือน ป้าแก้วก็ไปเจอนายหัวสิบล้อคนหนึ่งอายุ 21-22 แล้วป้าแก้วก็เกิดปิ๊งขึ้นมา ชาวบ้านก็พูดอีกว่า ถ้าอีแก้วหมายตาผู้ชายคนไหนไม่เคยพลาดสักราย หลังจากนั้นไม่นานป้าแก้วและนายหัวสิบล้อคนนี้ก็อยู่กินด้วยกัน แต่ว่าอยู่ด้วยกันไป 2-3 เดือน นายหัวคนนี้ก็หายไปแบบไม่มีปลี่ไม่มีขลุ่ย ชาวบ้านแถวนั้นก็พูดกันว่า นายหัวคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเมียหลวงรู้ว่าป้าแก้วทำคุณไสยใส่ ก็เลยไปหาวิธีแก้ จนนายหัวได้สติ ก็หนีกลับไปหาเมียหลวง ป้าแก้วก็รักผู้ชายคนนี้มากร้องไห้ฟูมฟายจะเป็นจะตาย สุดท้ายป้าแก้วก็ตัดสินใจกินยาเบื่อหนูตายเหมือนแม่เลย โรงงานกะปิของครอบครัวป้าแก้วก็ปิดตัวลง ญาติๆของป้าแก้วก็มาจัดงานศพให้ ส่วนตัวบ้านนั้นยังอยู่เหมือนเดิม แค่เอาโซ่ล็อกประตูบ้านไว้ ตั้งแต่ป้าแก้วเสียไป ชาวบ้านก็ลือกันว่า ผีป้าแก้วอย่างเฮี้ยน หลอกไม่เลือก และมีอยู่วันหนึ่งหลังจากคุณตูนกลับมาจากโรงเรียน จะต้องเอาปิ่นโตที่บิณฑบาตมาตอนเช้าไปส่งตามบ้าน บ้านไหนติดถนนคุณตูนและจอร์จจะปั่นจักรยานไป ถ้าบ้านไหนอยู่ติดริมน้ำก็จะพายเรือไป จนคุณตูนและจอร์จพายเรือไปถึงแถวแถวบ้านป้าแก้ว แล้วจอร์จก็พูดขึ้นมาว่า ตูน คนเขาร่ำลือกันจังเลยว่าบ้านป้าแก้วเนี่ย ป้าแก้วยังอยู่ในบ้านนะ แวะเข้าไปดูกันหน่อยไหม คุณตูนก็ตอบกลับไปว่า โอ้ยจอร์จมึงจะบ้าเหรอ แต่จอร์จก็บอกว่าดูสักหน่อยไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆก็ได้ ตอนนั้นคุณตูนพายอยู่หัวเรือก็พยายามพายไปทางอื่น แต่จอร์จอยู่ท้ายเรือสามารถบังคับทิศทางของเรือได้ จึงพายไปทางบ้านป้าแก้ว จนเรือไปหยุดอยู่ที่ใต้ถุนบ้านป้าแก้ว คุณตูนและจอร์จเห็นว่าใต้ถุนบ้านนั้นมีรูที่สามารถมองขึ้นไปในบ้านได้ มันเป็นรูที่เอาไว้ทิ้งเศษข้าวที่เหลือหรือเอาไว้ซักผ้า จอร์จก็เอาหัวลอดเข้าไปในช่อง และเรียกคุณตูนไปดูพร้อมกับพูดว่าไม่มีอะไร ทีนี้คุณตูนก็ปีนขึ้นมาดูเหมือนกัน สิ่งที่เห็นก็คือในบ้านป้าแก้วนั้นจะไม่มีห้อง แต่จะเป็นการเอาตู้มากั้นๆไว้เป็นสัดเป็นส่วน คุณตูนก็กวาดสายตาไปเรื่อยๆ ก็เห็นหิ้งที่ตั้งรูปและอัฐิของป้าแก้วและยายศรี เลยเริ่มรู้สึกกลัว แต่จะลงก็ลงไม่ได้ เพราะว่าติดหัวจอร์จ แล้วอยู่ดีๆ ตู้ที่ตั้งไว้ก็สั่นเองและล้มตึ้งลงมา คุณตูนและจอร์จก็ต่างคนต่างจะลง แต่ก็ลงกันไม่ได้ จนสุดท้ายเรือร่มถึงจะหลุดลงมาได้ สภาพทั้งคู่เปียกปอนรีบพายเรือกลับวัดไป อยู่กันไปสักพักวิญญาณป้าแก้วเริ่มมีชื่อเสียง จนมีชาวบ้านมาฟ้องพระอาจารย์ว่าผีอีแก้วมาหลอกหลอน พอตกค่ำต้องปิดบ้าน แล้วมารู้กันทีหลังว่าตอนที่ป้าแก้วเสียแกท้องได้5 อาทิตย์ ชาวบ้านมาฟ้องพระอาจารย์เรื่อยๆ อยู่สักประมาณ 3-4 เดือน ยิ่งนานวันยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ พระอาจารย์จะคอยถามคุณตูนตลอดว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ขึ้นกี่ค่ำ แรมกี่ค่ำ จนมีอยู่คืนนึงพระอาจารย์ก็บอกกับตูนว่าลุกขึ้นพายเรือให้พระอาจารย์หน่อย ชวนจอร์จไปด้วย คุณตูนก็ถามว่าพระอาจารย์จะไปไหนครับ พระอาจารย์ก็ตอบว่าไปบ้านโยมแก้ว คุณตูนก็ตกใจและถามกลับว่าไปบ้านโยมแก้วจริงเหรอครับ พระอาจารย์ก็ตอบว่าใช่ไปบ้านโยมแก้ว ตอนนั้นคุณตูนก็รู้สึกกลัว แต่ว่ายังไงก็มีพระอาจารย์อยู่คงไม่มีอะไร พอคุณตูนและจอร์จพายเรือพาพระอาจารย์มาถึงบ้านของป้าแก้ว พระอาจารย์ก็ลงจากเรือเหยียบหัวกระไดบ้านป้าแก้ว คุณตูนก็ได้ยินเหมือนมีเสียงคนวิ่งอยู่ในบ้าน พอพระอาจารย์เหยียบเต็มๆทั้งสองขา ไม้กระดานก็ลั่นดังเปี้ย คุณตูนและจอร์จก็แอบอยู่หลังพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว และบอกอีกว่าไปเปิดบ้านโยมแก้วให้พระอาจารย์หน่อย บ้านของป้าแก้วนั้นใส่กุญแจไว้ จอร์จก็บอกว่าไม่เป็นไร เราไม่ได้มาขโมยของอยู่แล้ว แล้วจอร์จก็เอาก้อนหินมาทุบกุญแจ แต่ในขณะที่กำลังจะทุบ ด้านในบ้านก็เหมือนว่ามีคนเอาแก้วน้ำปามาที่ประตู คุณตูนมั่นใจว่าเป็นเสียงแก้วแน่นอน จึงวิ่งไปหลบอยู่หลังพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่าทุบเลย พอเปิดประตูได้ คุณตูนก็เข้าไปปูอาสนะในบ้านป้าแก้ว แล้วพระอาจารย์ก็เข้าไปนั่งอยู่ในบ้านป้าแก้ว ส่วนคุณตูนและจอร์จนั่งข้างนอกตรงระเบียง ผ่านไปครึ่งชั่วโมงพระอาจารย์ก็ออกมาและพูดว่า ตูน จอร์จกลับวัด คุณตูนก็ถามพระอาจารย์ว่าเรามาทำอะไรเหรอครับ พระอาจารย์ก็บอกว่า มาเทศให้โยมแก้วฟัง แล้วคุณตูนและจอร์จก็พายเรือพาพระอาจารย์กลับวัด ให้หลังจากคืนแรกไปไม่นาน พระอาจารย์ก็ให้คุณตูนและจอร์จพามาที่บ้านป้าแก้วอีกครั้ง พระอาจารย์บอกกับคุณตูนและจอร์จว่า เรื่องนี้ให้รู้แค่ตูนกับจอร์จนะ อย่าไปเล่าให้ใครฟังเป็นอันขาด คุณตูนก็ถามอีกว่าทำไมถึงจะต้องดูฤกษ์ดูยามก่อนที่จะมา พระอาจารย์ก็บอกว่าผีโยมแก้วไม่ใช่ผีธรรมดา ตายด้วยแรงอาฆาตแค้น เพราะฉะนั้นจะต้องดูวันที่โยมแก้วพลังอ่อนที่สุด เขาถึงจะฟังเรา ครั้งนี้พระอาจารย์เข้าไปเทศในบ้านป้าแก้วอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็กลับ และพระอาจารย์ก็บอกว่าโยมแก้วดื้อ จนมาถึงครั้งที่3รอบนี้เหมือนพระอาจารย์จะจัดชุดใหญ่ พระอาจารย์ท่านสั่งให้คุณตูนเตรียมขันน้ำมนต์เทียน1เล่ม ผ้าขาวบาง1ผืน จะให้จอร์จหยิบลูกหินที่อยู่หน้าวิหารที่เป็นก้อนกลมๆเล็กๆมาลูกหนึ่ง แล้วก็พาพระอาจารย์ไปที่บ้านป้าแก้วอีกครั้งหนึ่ง พอมาถึงที่บ้านก็เหมือนเดิม คุณตูนก็เข้าไปปูอาสนะไว้ที่กลางบ้าน พระอาจารย์ก็ให้เอาขันน้ำมนต์มาตั้งจุดเทียน ปูผ้าขาวบางวางลงบนพื้น แล้วก็เอาก้อนหินวางไว้บนผ้าอีกทีหนึ่ง พระอาจารย์ก็ทำพิธีไปประมาณ1ชั่วโมง ก็เรียกตูนกับจอร์จมาเก็บของ จอร์จก็เดินเข้าไปเก็บก่อน เก็บอาสนะ ขันน้ำมนต์ เทียน เหลือห่อผ้าไว้ให้คุณตูนเก็บ คุณตูนก็เข้าไปเก็บแบบมือสั่นๆ แล้วก็ลงเรือไป แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่าใครเป็นคนถือห่อผ้า จอร์จก็บอกว่าตูนเป็นคนถือครับ พระอาจารย์บอกต่อว่าตูนถือดีๆนะตอนขึ้นบนธรณีวัดอย่าให้ตกลงมาเป็นอันขาด พอคุณตูนได้ยินจากที่มือสั่นอยู่แล้วก็สั่นเข้าไปอีก แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในห่อผ้า ไปซ้ายทีขวาทีและคุณตูนก็มีข้อข้องใจอยู่เรื่องนึงยังไงคืนนี้ก็ต้องถามให้ได้เลยถามพระอาจารย์ไปว่า พระอาจารย์ครับผมถามจริงๆที่ชาวบ้านเขาพูดกันที่ว่าป้าแก้วเป็นคนวางยาฆ่าแม่แกมันเป็นเรื่องจริงไหมครับ พระอาจารย์ก็ตอบว่า นัตถิกัมมังสมะพรังแรงใดในโลกก็แล้วแต่จะเสมอด้วยแรงกรรมนั้นไม่มีแล้ว ความหมายของประโยคนี้ก็คือที่ป้าแก้วกินยาฆ่าตัวตายเหมือนที่ยายศรีกินนั้นเป็นเวรเป็นกรรม พอคุณตูนได้ยินที่พระอาจารย์ตอบมาก็มั่นใจว่าชัวร์แล้วที่ป้าแก้ววางยาฆ่ายายศรีแต่ว่าพระอาจารย์พยายามที่จะตอบบ่ายเบี่ยง พอกลับถึงวัดพระอาจารย์ก็บอกให้คุณตูนเอาอัฐินี้ไปไว้รวมกับอัฐิของศพไม่มีญาติไว้ที่บนหอฉันหลังเก่าคุณตูนก็เอาไปเก็บไว้ที่นั่นก็ผ่านไปได้ด้วยดี ให้หลังไป 3-4 วันคุณตูนเห็นคนขายเขียงเร่มาที่วัดปกติคนขายเขียงเร่ส่วนมากเขาไม่นอนปั๊ม ก็นอนที่วัดคนขายเขียงเร่ชุดนี้เคยมาที่วัดนี้ปีหนึ่ง 2-3 ครั้งแล้วก็ไปนอนตรงที่ศพไม่มีญาติแต่คุณตูนเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าวันก่อนเอาวิญญาณป้าแก้วไปไว้ที่นี่นี่นา ก็เลยเดินไปบอกพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้มานอนที่โรงฉันหลังใหม่วานไปบอกให้หน่อย ตอนนั้นก็มืดแล้วคุณตูนเลยชวนจอร์จเดินไปเป็นเพื่อนถือไฟฉายกันคนละกระบอก เดินไปถึงศาลาก็แปลกใจว่าทำไมมันเงียบจังแล้วก็ไม่มีคนขายเขียงเร่อยู่แล้วอย่างน้อยๆก็น่าจะต้องมานมัสการพระอาจารย์ก่อนคุณตูนก็คิดว่าคงโดนผีป้าแก้วหลอกเข้าให้แล้วคุณตูนและจอร์จก็เดินเลี่ยงๆลงมาจะมีศาลาไม้อยู่ทางด้านขวาต้นมะขามเทศอยู่ด้านซ้าย และกิ่งของต้นมะขามเทศก็จะเอียงลงมาที่ศาลาไม้หลังนี้จนเป็นทางเดินตรงกลางคล้ายๆอุโมงค์ ระหว่างที่เดินไปได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งจอร์จเลยหันกลับไปมองเห็นเป็นร่างของป้าแก้วปีนขึ้นมาบนเสาไม้ และก็คลานขึ้นไปบนขื่อแล้วมาหยุดตรงหน้าตูนกับจอร์จ แต่ลักษณะที่เห็นคือแกเดินสี่ขาผมไม่มีตัวมีขนเหมือนกับลิงหูไปอยู่ตรงใต้คางปากเล็กนิดเดียวเหมือนเด็กเกิดใหม่ตาแดงก่ำ และร่างของป้าแก้วก็กระโดดข้ามไปฝั่งต้นมะขามเทศแล้วก็รูดลงมา และนั่งยองๆแบมือทั้งสองข้างมาที่คุณตูนและจอร์จเท่านั้นแหละทั้งสองคนก็ต่างคนต่างวิ่งทิ้งรองเท้ากลับไปที่นอนนอนคลุมโปงคุยกันจอร์จก็ถามว่าเมื่อกี้เป็นผีป้าแก้วหรือเปล่าคุณตูนก็บอกว่าใช่ผีป้าแก้วแน่นอนแต่ที่เห็นเป็นเหมือนอสุรกายหรือเปรตไปเลยแล้วก็มาแบมือขอส่วนบุญยังไงอย่างนั้น ตอนเช้าก็มาเล่าให้พระอาจารย์ฟังพระอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปถือโยมแก้วเลยแกเป็นคนที่บาปหนักโยมแก้วแกตายก่อนถึงอายุขัยสาเหตุก็คือเวรกรรมมาตัดอายุขัยซะก่อนแล้วพอถึงอายุขัยของโยมแก้วแล้วแกจะต้องไปรับทุกข์ทรมานต่อในอเวจีมหานรก เป็นนรกขุมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระสงฆ์ พอพระอาจารย์พูดแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าป้าแก้ววางยาฆ่ายายศรีแน่นอนและพระอาจารย์พูดต่ออีกว่าไม่ต้องถึงฆ่าพ่อฆ่าแม่หรอกแค่ทำให้พ่อแม่เสียน้ำตาออกมาก็ถือว่าเป็นบาปหนักหนาแล้วตอนเช้าหลังจากที่พายเรือพาพระอาจารย์ไปบิณฑบาตเสร็จคุณตูนก็จัดธูปจัดเทียนแล้วกลับบ้านไปยกมือไหว้ขอขมาแม่ที่เคยเถียงท่านทำให้ท่านน้ำตาไหลตั้งแต่นั้นมาคุณตูนก็ไม่เคยเถียงพ่อแม่อีกเลย